คุณผู้ชมนะคะไปติดตามสถานการณ์อีกหนึ่งเรื่องนั่นคือพี่น้องแรงงานไทยนะคะที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลค่ะล่าสุดนะคะพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษณา กระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่ากระทรวงการต่างประเทศนะคะขอแจ้งสถานะคนไทยที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลนะคะเป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 ค่ะมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะคะรวมตอนนี้มีคนไทยที่เสียชีวิตที่อิสราเอลเนี่ย31 รายค่ะผู้ที่บาดเจ็บยังคงเดิมนะคะ18 รายผู้ที่คาดว่าถูกควบคุมตัวนะคะคงเดิม 19 รายขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตนะคะถูกส่งกลับประเทศไทย7 รายทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศค่ะจึงขอแจ้งรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตจำนวน7 รายนะคะตอนนี้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งรายชื่อของทั้ง 7 รายนะคะที่เสียชีวิตและร่างได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะก็ประกอบไปด้วยคุณธีรพงษ์กลางสุวรรณ 2 คุณศักดาสุรคาย 3 คุณนิติกรแซ่ว่าง 4 คุณอภิชาติกุสรำ 5 คุณศักดิ์สิทธิ์โคตรมี 6 คุณศรีทัศน์กาวาว 7 คุณพิรุณทานนพิมพ์นะคะโดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่าย 3นะคะเวลาทั้งท้องถิ่นของประเทศอิสราเอลทางด้านของนางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟแล้วก็รวมไปถึงรองอธิบดีกรมการกงสุลและผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมแล้วก็เอกอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานก็ได้เป็นผู้แทนฝ่ายไทยนะคะเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยแล้วก็ส่งร่างผู้เสียชีวิตชาวไทยทั้ง 7 รายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลกลับสู่ประเทศไทยณบริเวณลานบินของท่าอากาศยานเบนกูเรียนกรุงเทลอาวีฟค่ะ
ค่ะตอน